สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะ ในท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม ห้าหกสาม Channel ค่ะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกปักษ์แรกนะคะ นับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้ากรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีสิงห์นะคะ หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ สิบหก กันยายน โดยประมาณนะคะ ก็เอาละค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ทั้งหลายคะสำหรับในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคมนี้ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่ามันจะมีทั้งจุดที่ดี และก็จุดที่เสียหายอยู่บ้างในดวงชะตาของคุณนะคะ และสำหรับจุดที่ดีนั้นก็คือนะคะดาวอาทิตย์ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์จะยังโคจรโดดเด่นเป็นราชาโชคไปจนถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคม และดาวอาทิตย์นั้นก็จะยังโคจรอยู่ในภพลาภะโชคลาภความสำเร็จสิ่งที่ได้มาโดยง่าย ดังนั้นก็แปลว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ค่ะถ้าหากเจ้าชะตานะคะ คิดอยากจะทำอะไรก็ตาม ขอให้คุณได้ลุยทำกันได้เลย เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะสมหวังมากกว่าผิดหวัง และก็ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณนั้นก็จะยังโคจรในลาภะ เป็นลาภเป็นผลไปจนถึงวันที่ เก้า กรกฎาคม ตรงนี้ก็ย่อมจะส่งผลดีนะคะ ทำให้ชาวสิงห์นะคะ โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนนี้ถ้าคุณไปหยิบจับคิดทำอะไร มันก็จะง่ายก็จะสำเร็จอยู่เสมอนะคะ และก็พอในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมค่ะ ดาวอังคารนะคะ ดาวเจ้าเรือนสุภะ ดาวแห่งความสำเร็จของคุณ ก็จะย้ายเข้าสู่เรือนการงานนะคะ แล้วก็ยังมีมาตรฐานเป็นราชาโชค ก็นับว่าน่าจะเป็นจังหวะดีนาทีทองของชาวสิงห์เลยก็ว่าได้ค่ะ ถือว่าคุณนั้นนะคะ กำลังจะได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่จากเจ้านายนะคะ หรือจะทำอะไรก็ตามนะคะ ติดขัดมีปัญหาในเรื่องใดก็ตาม ก็มักจะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือ support คุณเสมอนะคะ แต่ทีนี้ค่ะชาวสิงห์ดาวอังคารนะคะ แล้วก็ดาวอาทิตย์สองดวงนี้โคจรอยู่ในภพเรือนที่ดีก็จริงค่ะ แต่ว่าดาวพุธนั้นค่ะ จะโคจรเป็นวินาศ นั่นก็แปลว่าตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนี้ ชาวสิงห์นั้นจะต้องระวังนะคะ เกี่ยวกับคำพูดคำจาจะต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆกันเอาไว้ด้วย รวมไปถึงเนาะในเรื่องของเงินทองรายได้ผลประโยชน์ก็เช่นกัน ต้องยอมรับค่ะว่าในช่วงนี้อาจจะมีความติดขัดมีปัญหาหรือจะมีเหตุการณ์ให้คุณนั้นจะต้องเสียเงินก็ได้ ส่วนดาวพระเกตนะคะที่จะยังโคจรอยู่ในราศีมังกรไปตลอดทั้งเดือนแปลได้เหมือนกันนะคะว่าอย่าได้ทำตัวโดดเด่นเพราะว่ามันจะเป็นภัยกับตัวคุณเองค่ะและสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงนี้อยู่ๆก็มักจะมีปัญหามีอุปสรรคมีศัตรูเกิดขึ้นหลายคนจะมีคนหมั่นไส้ไม่ชอบหน้าคุณก็เป็นไปได้นะคะเอาล่ะแต่ก็โดยภาพรวมดวงชะตาแล้วแม่หมอมองว่า ชีวิตของคุณนั้นอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะคะอาจจะไม่ได้ดวงดีโดดเด่นนะคะเพราะว่าดาวพุธเขาโคจรเสียหายอยู่แต่เพราะด้วยมาตรฐานความเป็นราชาโชคของดาวประจำตัวของคุณก็แปลว่ายังมีความสำเร็จความสมหวังเกี่ยวกับตัวเองเข้ามานะคะซึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของการงานตำแหน่งนะคะหลายคนก็จะมีความสมหวังมีความสุขในเรื่องของบ้านเรื่องของรถเรื่องของครอบครัวนะคะแต่ถ้าเราจะมองในเรื่องของเงินทองผลประโยชน์นะคะโชคลาภทั้งหลายในช่วงนี้ก็นับว่าคุณนั้นจะมีความสมหวังเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างน้อยนะคะ ดวงการงานก่อนวันที่เก้ากรกฎาคมค่ะสำหรับดวงการงานของชาวสิงห์นั้นจะยังไม่ได้ประสบพบกับปัญหาอะไรถือว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นจะยังมีลาภมีผลจากการทำงานอ่าแล้วก็เหมาะกับการสมัครงานหางานเหมาะกับการเปิดตัวสินค้าอ่าการทำธุรกิจใหม่ๆนะคะหรือว่าการลงทุนใดๆในช่วงก่อนหน้านี้ก็จะยังเป็นไปตามเป้าหมายจะบรรลุผลสำเร็จได้ค่ะดังนั้นเนาะตั้งแต่ที่แม่หมอลงคลิปนี้นะคะไปจนถึงวันที่เก้ากรกฎาคมถ้าคิดอะไรอยู่เกี่ยวกับการงานธุรกิจก็ขอให้รีบลงมือทำนะคะเพราะว่ามันมีเกณฑ์จะสำเร็จได้ง่ายจะเป็นไปอย่างที่มุ่งหวังแต่พอหลังวันที่เก้าไปแล้วค่ะพอดาวศุกร์ได้ย้ายราศีต้องบอกเลยว่าชาวสิงห์นั้นจะต้องถอยออกมาอยู่เบื้องหลังนะคะและก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องไปเน้นงานออนไลน์งานทางไกลงานไม่ออกหน้าจะดีกว่าหรือหลายท่านค่ะเป็นไปได้เนาะพอดาวศุกร์เป็นวินาศอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะเริ่มไม่มีความสุขในงานที่ทำนะคะอาจจะถูกเพื่อนร่วมงานเอาเปรียบนะคะหรือว่าในท่านใดเนาะที่ค้าขายทำธุรกิจนั้นก็เป็นไปได้นะคะว่าพอหลังวันที่เก้าไปแล้วคุณอาจจะต้องไปพบเจอกับลูกค้านิสัยไม่ดีนะคะแล้วมันก็จะทำให้คุณนั้นต้องหงุดหงิดอารมณ์เสียได้นะคะ ดวงการเงินเอาละค่ะชาวสิงห์ทั้งหลายคะตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะดาวพุธนะคะซึ่งเป็นดาวการเงินของคุณจะไปโคจรอยู่ในตำแหน่งวินาศค่ะนั่นก็แปลว่าสถานการณ์ทางการเงินของคุณจะไม่ค่อยดีรายได้ที่มีจะไม่เป็นไปตามเป้าหรือบางทีนะคะคุณก็อาจจะมีภาระมีค่าใช้จ่ายที่เยอะมากกว่าปกติก็ได้นะคะ ดังนั้นเนาะชาวสิงห์ยังไงคุณจะต้องวางแผนเผื่อเหลือเผื่อขาดเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าดาวพุธนั้นจะโคจรเป็นวินาศไปจนถึงช่วงเดือนสิงหาคมกันเลยทีเดียว ดังนั้นค่ะถือว่าคุณนั้นก็มีเกณฑ์มีโอกาสจะเกิดความติดขัดฝืดเคืองได้ หรือถ้าใครค่ะที่มีเงินมีโชคเข้ามายังไงช่วงนี้จะต้องปิดเป็นความลับนะคะ อย่าได้บอกใคร และก็ห้ามอวดความรวยที่มีเป็นอันขาด เพราะว่ามันจะล่อตาล่อใจมิจฉาชีพนะคะ หรือบางทีนะคะ คนใกล้ตัวคนสนิทจะเข้ามาขอยืมเงินคุณก็ได้นะคะ ดวงความรัก เอาล่ะค่ะชาวสิงห์คะสำหรับดวงความรักของคุณนั้น ก็ต้องบอกเลยค่ะว่ามันจะอยู่ในจุดที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เพราะว่าดาวคู่ครองของคุณก็ตกภพมรณะ ส่วนดาวศุกร์นั้นก็กำลังจะย้ายเข้าสู่ภพวินาศจึงส่งผลให้หลายๆคู่นะคะ อาจจะมีเกณฑ์ต้องเลิกราหย่าร้าง จะต้องแยกจากกันไปเลย และในคู่ไหนก็ตามเนาะที่ความรักความสัมพันธ์ของคุณเริ่มที่จะมีปัญหานะคะ แม่หมอแนะนำว่าคุณอย่าได้คาดหวังกับความรักคนรัก อย่าได้หาเหตุผลไปทะเลาะกันนะคะ เพราะมันยิ่งจะทำให้สถานการณ์ยิ่งแย่ลงไป และสำหรับใครที่ยังโสดอยู่นะ ช่วงนี้แม่หมอแนะนำให้คุณจงโสดต่อไปนะคะ เพราะยิ่งมีแฟนก็ยิ่งทุกข์ใจค่ะ ยังไงมีสติให้เยอะๆนะคะ ในเรื่องของความรักกันให้ดี เพราะถ้าหากเราไม่คาดหวังก็จะได้ไม่ต้องพบกับความผิดหวังที่ซ้ำซากกันนะคะ ดวงสุขภาพ อันดับแรกเลยค่ะชาวสิงห์ทั้งหลายช่วงนี้แม่หมอแนะนำนะคะ ให้คุณไปทำบุญทำทานเยอะๆค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพอในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมไปแล้วเนาะ ดาวประจำตัวของคุณก็จะย้ายเข้าไปเป็นวินาศ ก็ยิ่งจะทำให้ชีวิตของคุณจะดูเงียบดูเหงา จะเศร้ามากกว่าปกตินะคะ ยังไงเราทำบุญเอาไว้ก่อนดีกว่านะคะ เผื่อบุญกุศลจะช่วยหนุนนำให้เราได้พบกับสิ่งดีๆ ส่วนในเรื่องที่คุณนั้นจะต้องระวังเนาะในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ ก็คือในเรื่องของคำพูดคำจาเป็นหลักค่ะไม่จำเป็นนะชาวสิงห์อย่าได้ไปพูดจากวนประสาทใคร เพราะมันยิ่งจะสร้างศัตรูให้เกิดกับคุณได้ ส่วนโรคภัยไข้เจ็บนั้นค่ะชาวสิงห์ก็ถือว่าคุณมีโอกาสจะประสบปัญหาเกี่ยวกับระบบการย่อยอาหาร หลายคนจะมีกรดไหลย้อน จะท้องอืด อาหารไม่ย่อยก็ได้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้ค่ะ แม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะ หรือหากท่านใดค่ะที่คุณใจดีกว่านั้น จะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะ ด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะเขียนคอมเมนต์ทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ ยังไงแม่หมอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตาม รับชมรับฟังช่องพี่คิมห้าหกสาม Channel ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ